สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงการใช้การ์ดจอ RTX 4090 ในแง่ของการตัดต่อ ในการทำงานทุกอย่างตั้งแต่ปรับเกมเป็น Ultra High Setting นะครับ อัดภาพแบบ Ultra High ให้เขาทำงาน Adobe Premiere Pro ให้ผมแบบเร็วๆ และการสั่ง Render ไฟล์ด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าหลังจากที่ผมได้เครื่อง MSI MEG Trident X2 มานะครับ ข้างในของมันเนี่ยจะมีการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4090 อยู่ ซึ่งที่ผ่านมาผมได้พูดถึงการปรับเกมนะครับแบบ Ultra High Setting ชนิดที่เล่นกันแบบโคตรลื่นไปแล้ว ในคลิปนี้เนี่ยผมเลยจะพูดถึงการใช้การ์ดจอ RTX 4090 ในแง่ของการตัดต่อบ้าง เพราะว่ามันก็มีความเจ๋งไม่แพ้กัน แล้วต้องบอกเลยว่าจากการใช้งานจริงเนี่ยคือมันโคตรเทพเลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มแรกเนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรม GeForce Experience เนี่ยมันจะมี driver ให้เราเลือกลงอ่ะ2แบบ ซึ่งปกติทั่วไปนะครับเราก็จะลง driver แบบใดแบบหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดเราซื้อการ์ดจอมาเพื่อเล่นเกมนะครับ เราก็จะต้องลงแบบ Game Ready Driver ซึ่ง driver ตัวนี้มันจะไปช่วยเพิ่ม frame rate ของตัวเกม ส่วนสายตัดต่อหรือว่าคนทำกราฟิก 3D นะครับ ก็จะเลือกลง driver ที่ชื่อว่า Studio Driver ซึ่ง driver ตัวนี้มันจะไปช่วยทำให้โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการตัดต่อ หรือว่าการทำกราฟิก 3D เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น แต่ในส่วนงานที่ผมทำผมใช้ศักยภาพของการ์ดจอเต็มทุกรูปแบบ แล้วจะบอกว่าจากการใช้งานจริงนะครับ คือมันเหลือๆด้วย มันเหลือๆยังไงใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูขั้นตอนการทำงานของผมกัน อย่างแรกเลยเนี่ย เวลาผมทำคลิปเกมนะครับ ผมก็ต้องอัดไฟล์ภาพก่อน และก่อนอื่นเลย ผมก็ต้องเข้าตัวเกม และปรับภาพเกมเป็นแบบ Ultra High Setting เพื่อกราฟิกที่สวยที่สุด ซึ่งในขั้นตอนนี้ผมจะปรับ driver ให้เป็นแบบ Game Ready Driver เพื่อรีด frame rate ของตัวเกมให้ได้ออกมาสูงที่สุด แต่การใช้การ์ดจอเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าในการทำคลิปเกม เราก็ต้องอัดไฟล์ภาพเกม ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมอัดไฟล์ภาพนะครับ ผมเลือกใช้โปรแกรม XSplit Broadcaster เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่อัดภาพออกมาแล้วนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยจะออกมาสวยที่สุดและลื่นที่สุด ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมเห็นบนจอเลย มันจะต่างกันตรงเฮิร์ตเนาะ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยไม่สามารถอัดเฮิร์ตของจอออกไปได้นะครับ ฉะนั้นบนจอเนี่ยมันจะลื่นกว่านิดหน่อย อ่ะทีนี้ในส่วนของโปรแกรม XSplit นะครับ เราสามารถอัดแบบ 4K จริงๆต้องบอกว่าจะอัดกี่ FPS ก็ได้ จะ 120 240 ก็ได้ เพียงแต่ว่าเวลาเราเอาไฟล์ของมันนะครับ มาเข้าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันจะมีปัญหา ผมก็เลยเลือกปรับแบบมาตรฐาน นั่นก็คือ 4K 60 fps เพราะว่ายังไง YouTube เนี่ยก็รองรับได้แค่ 60 fps อยู่ดี ทีนี้ในส่วนของการใช้โปรแกรม XSplit Record นะฮะ ผมเลือกปรับแบบ NVENC H264 นั่นก็คือสั่งให้การ์ดจออัดภาพ โดยการปรับภาพที่ได้ให้เป็นแบบ Ultra High ก็คือสูงสุดเท่าที่โปรแกรมมันมี แต่อันนี้ต้องบอกกันว่าจริงๆแล้วการสั่งให้การ์ดจออัดภาพเนี่ยเราสามารถสั่งอัดแบบ AV1 ได้ ซึ่งมันจะสวยกว่า แต่มันเป็นไฟล์เข้ารหัส อันนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาในการเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเหมือนกัน ผมก็เลยเลือกแบบ safe นะครับ ก็คือสั่งให้การ์ดจออัดแบบ H264 ตามมาตรฐานไป ทีนี้ทุกคนจะเห็นแล้วว่า เวลาผมอัดไฟล์ภาพเกมเนี่ยการ์ดจอทำงาน 2 อย่างพร้อมกัน 1 ก็คือเกมเนี่ยเป็น Ultra High อยู่ ก็คือเราเล่นอยู่นะครับ 2 สั่งให้โปรแกรม XSplit อัดไฟล์ภาพแบบ Ultra High เหมือนกัน ฉะนั้นตอนนี้การ์ดจอทำงานพร้อมกัน 2 อย่าง ซึ่งจากการทำงานพร้อมกัน 2 อย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทำงานได้แบบสบายๆเลย ทีนี้หลังจากผมได้ไฟล์ภาพเกมมาแล้วนะครับ ผมก็ต้องเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยก็คือ Adobe Premiere Pro ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะปรับ Driver ให้เป็นแบบ Studio Driver เพื่อช่วยให้ผมเนี่ยทำงานกับ Adobe Premiere Pro ได้เร็วขึ้น ซึ่งทุกคนจะสามารถดูได้จากกราฟิกที่ขึ้นให้นะครับ ว่าในรุ่น 4090 เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นแล้วนะฮะ การประมวลผล Adobe Premiere Pro เนี่ยมันเร็วกว่าแค่ไหน หลังจากที่ผมตัดต่องานเสร็จเรียบร้อยในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ผมก็จะทำการ Export ไฟล์ ก่อนอื่นเลยผมก็จะต้องเช็คตัวสำคัญสำคัญนะครับ เพื่อให้ได้ไฟล์ภาพออกมาสวยที่สุด ทีนี้เนี่ยเวลาผม Export ไฟล์เนี่ยผมก็อยากให้การ render ภาพเนี่ยมันออกมาเร็วที่สุด ก็คือไม่อยากเสียเวลากับมันนานนะครับ ฉะนั้นในส่วน encoding setting เนี่ยผมก็ต้องดูว่าผมใช้ฮาร์ดแวร์ในการ encoding หรือยัง มันจะมีฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไง ฮาร์ดแวร์ใช้การ์ดจอนะครับ ซอฟต์แวร์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะใช้ CPU ซึ่งการใช้ CPU เนี่ยมันจะ render ไฟล์นานมาก แต่การใช้ฮาร์ดแวร์ encoding หรือว่าการใช้ GPU ในการ encoding นะฮะ มันจะเร็วกว่า อ่ะผมยกตัวอย่างคอมเก่าผมเนาะ อันนี้แบบเทียบเรื่องของ GPU เลยนะ คอมเก่าผมเนี่ยเป็น 1080 นะครับ ไฟล์ภาพ 4K สมมุติว่าเวลาคลิปนาน 40 นาทีนะครับ มันจะใช้เวลา render คูณ 2 ก็คือ 80 แต่การ์ดจอรุ่นนี้นะครับ 4090 เวลาผมสั่ง render ไฟล์ มันจะหาร 2 ก็คือคลิป 40 มันจะเหลือแค่ 20 ซึ่งข้อดีอีกอย่างของเครื่อง MSI MEG Trident X2 นะครับ ที่นอกจากจะมีการ์ดจอ RTX 4090 แล้ว คอมเครื่องนี้เนี่ยยังเป็นคอมแบรนด์ ก็คือมันจะมีความเสถียรของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อข้างใน ที่ได้รับการทดสอบมาแล้ว ว่าประกอบแบบนี้แหละ ทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดคอมมีปัญหาเนี่ยทาง MSI อ่ะจะส่งรถมารับถึงบ้าน แล้วเอาไปซ่อมให้ หลังจากซ่อมเสร็จก็มาคืนถึงบ้าน และนี่ก็คือประสบการณ์การใช้งาน NVIDIA GeForce RTX 4090 บนเครื่อง MSI MEG Trident X2 หากใครสนใจดูรายละเอียดก็สามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ เอาไว้ไงเจอกันต่อในคลิปต่อไป แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ